ฮัลโหล test ฮัลโหลว่าจะก้าว สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง DECEPTION นะครับผม อยู่กับผมอาร์มคนดีคนนี้นี่เองนี่ครับผม ไปกันต่อเลยครับคุณผู้ชม ท่านขงเบ้งเอ้ย part ที่เท่าไหร่5ป่าวะ สงสัยเนี่ยโอ้โหไปหานชองกันนะคุณผู้ชมลืมไปกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด sub กันด้วยนี่ครับ เฮ้ยท่านฉางไฟโอ้โหเมามาเลย
So, hey,
เฮ้ยการกินสุราเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่าไปกินกันนะครับคุณผู้ชมมันเปลืองเลย
how's the planning and strategy and all that coming along?
ถ้ามีตังค์ซื้อก็ซื้อไปเถอะ
Fine.
เฮ้ย ไอ้ไฟเนี่ย
The only enemy that remains for us is Cao Cao.
มีแต่ว่าโอ้โห
We need only cross these peaks of Hanzhong, and we...
ยาวโอ้โหโยนเฮ้ยจะพูดอะไร ทำไมเก๋า ไม่ทำร้าย
I can't stand you. You're cold as ice, aren't you?
เฮ้ย ทนต่อไปไม่ไหวแล้วนะ
You don't care about real people.
ไอ้กระ โปก เด็ก
Hanzhong's your only concern. Well, it was thanks to you
เฮ้ยเราจะไปหอน ช่องด้วยกัน
that Brother Yu was killed.
เฮ้ยท่านบา เต้ย
I know it's not your fault.
พี่ยูเนี่ยพี่กวานยูโดนตุยตุยไป แล้ว
People die in war.
เฮ้ย ก็เสียใจทำไมเขาต้องตุย
But do you have to be so cold and calculating
เอ้ย มันจะคน เลือดเย็นอย่างนี้ทำไม
just to take this stupid land?
มันเหมือนงงๆเสียใจ คงไม่
I believe our Lord will serve all of the land.
ข้าเชื่อว่าท่านคงเบ้งของเราเนี่ย
I will do whatever is asked of me,
ยังไงก็ต้องถามข้า อยู่ดี
just as you must do, using your great strength.
อยู่ที่ท่านจะทำว่า
I don't need anybody to tell me that!
ใช้ความแข็งแกร่งของท่าน เอ้ยไม่ต้องการให้ใครมาบอกไม่ต้องมาบอก
We're going to take this land.
ฟังเลย
Nobody's going to give up the fight. And you,
ข้าจะจัดการ
don't screw up.
ยึดเมืองนี้มาไม่ต้องการให้ใครยอม แพ้ทั้งนั้น
The land shall belong to our Lord Liu Bei.
เมือง นี้ จะเป็น ของท่านหลอดลิวปี่เล่าปี่ลิวเบเล่าปี่อะไรวะ <laughs> คุณผู้ชมครับโอ้โหไปกันต่อเลยครับ76อันนี้ยัง โอ้โหยังคลองใจนะ ยังคลองใจอยู่ ม้าเรายังเอ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวโอ้โหม้าเรา40437เอ้ยก็ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงความแรง ไปกันเลยครับคุณผู้ชม ไปกันต่อไปกันเลยไปกันอย่าลืมไปกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด sub ด้วยนะครับ รักน้อยๆ แต่รักน้อยๆอะไรวะนี่ ถ้าอยากจะบุยบุยให้มาบุยบุยกันนะ <laughs> คืออะไรวะ
We must capture Hanzhong in preparation for our fight against Cao Cao.
เฮ้ย นี่มันด่าน อันนี้อีกแล้วเหรอ หานชอง
Forward!
หานชองไปเสาเฉา forward
Sima Yi is certain he has laid traps. You must keep an eye on the enemy and advance.
ขอการ์ดให้ข้าหน่อยนะเพื่อน การ์ด capture ซากุลุย
Rush the Shu main camp from the south of the cliffs.
เฮ้ยไม่มีใครเลยเหรอ
Elevated land gives you the advantage.
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะโดดมาตรงนี้นะคุณผู้ชมจากที่เราจำได้ นี่อยู่ดีๆก็โผล่มา
The enemy is on the cliffs!
อยู่ดีก็โผล่มา โผล่มาเสยโผล่มาเสยแบบโผล่มาอย่างยิ่งใหญ่อลังการงานอ้าวข้าได้การ์ด
Attacking from the cliffs?
อุ้ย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 โอ้โห ม
I applaud you, Sima Yi.
อนเด็กตีเหรอเนี่ย โอ้โหมอนเด็กตี
You are ingenuous in your use of men.
ถามจริงถามจริงผมถามจริงถามจริงว่าแรงขนาดนี้ แรงขนาดนี้พี่ไปเอามาแต่ใด พี่ไปเอามาแต่ไหน พี่ไปเอามาแต่ไหนครับพี่ไปเอามาแต่ไหน เฮ้ยสามคนจริงคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราตีให้เกือบตายตีให้เกือบตายแล้วเราค่อยบุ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 ย ตีให้เกือบตายแล้วเราค่อยใช้การ์ดเราได้ step ใหม่แล้วโอ้โห5 คน 5 คนจริงคุณผู้ชม5 คน5 คนว่ะ5 คนว่ะ5 คนเป็น army big army big ใหญ่ big แก๊ง big แก๊ง big guy โอ้โห big แก๊งแก๊งใหญ่แก๊งใหญ่สำหรับนี่มันแค่ EP 5ทำไมมันเถื่อนขนาดนี้ ต่อไปผมจะขี้เกียจไปฟาร์มนะผมจะขอเล่นโหมด easy เลยนะคุณผู้ชม
Weapon than a prepared mind.
อุ้ยทำไมเขาตายไวอุ้ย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  เปิดเลยเปิดเลยผมเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยแล้วหวด เปิดแล้วหวดเปิดแล้วหวดเปิดแล้วเหิด เปิดแล้วหวดเปิดแล้วหวดหวดทีเดียวหวดทีเดียวหวดทีเดียวเฟี้ยวเฟี้ยวไปทั้งวัน โอ้โหโดนโดนผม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 โดนแล้วครับผมโดนแล้วครับ ผมโดนโดนนี่คือแปลว่านานแล้วนะ โดนแล้วไอ้โดนแล้ว ไอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนเลยแหละ โอ้โหยังไม่ตายอีกเหรอยังไม่ตายอีกหนึ่งคน อ้าวทำไมมีใครแย่งค่าคิว
There is no greater weapon.
แย่งคิวขโมยคิวอย่างนี้ ขโมยคิวอย่างนี้ขโมยคิวเหรอขโมยคิวเป็นไปได้เหรอ
Certainly you can make use of our
ไม่เป็นคนอย่างนี้เป็นคนขโมยคิวค่าโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยให้เด็กถือการ์ดรอดไปไม่ได้ เพราะนั้นเราต้องไปเอาการ์ด เก็บไก่ก่อนเก็บไก่ซากุระเอ้ยน้ำมันการ์ด โอ้โหถึงจะใช้การ์ดเลยเมื่อกี้ บุยบุยเลยครับบุยบุย บุยบุยของจริงเมื่อกี้คนถือการ์ดเขาเข้าเมืองไปได้แล้วไม่ เปิดประตูให้ข้าเข้าเอ้ยมันมีคนเข้าอยู่แล้วนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ยฉางเฟย โอ้ท่านกวนยูโดนโจโฉรอบตุ๋ยนะ
You believe your feats are a match for mine?
ถึงก็ ตายเลยอ่ะ ตายสองเขาเรียกสอง story แล้ว สอง story แล้วมาทำลายท่านเล่ายูเราท่านกวนยู
Are merely pawns in a larger strategy.
ท่านกวนยูได้ยังไง ท่านกวนยูอ่ะท่านกวนยูท่านกวนยูท่านกวนยู
That was close. Thank you, Bravers.
ทำลายท่านกวนยู
It is time to unveil my plan.
บังอาจบังอาจบังอาจ
Begin the advance.
บังอาจ บังอาจที่เป็นเพื่อนตอนประถมนั่นมันองอาจ องอาจเพื่อนเรา ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
There is no greater weapon than a prepared mind.
ไม่ได้ใช้ของไม่ได้ ใช้ของกันพอดี ไม่ได้ใช้ของกันพอดี ไหนมีใครมาเติมมีคนมาเติมไหนมีคนมาเติมไหนอยู่ไหน
You as well.
ไหนคนไหนคนไหนคนไหนมาเติม คนไหนมาเติมไหนขอเจอขอดูหนังขอดูหนัง
There is none who can compare with
ขอดูหนังหน่อยขอดูหนัง
wisdom and integrity. Not that you and your
ท่านพลเมียฮูหยินฮูหยินรอก่อนเดี๋ยวข้าจะไปช่วย ไม่น่าทัน เพราะข้าจะเคลียร์ตรงนี้ยังไงแล้ว ตายไปโอ้โหโดนรอบโจมตุ๋ยอีกแล้ว โจมตีบวกโจมตุ๋ยรวมร่างกัน
You are stuck?
เฮ้ย
Do not worry, it will be over.
ติด แท็บแล้วไงล่ะไอ้พวกปุ๋ย ตายเป็นปุ๋ยซะเฮ้ยมันจะให้เราเป็นปุ๋ยไอ้พวกนี้มันเกินไปแล้ว มันจะเกินไปมันจะเกินไปแล้ว เฮ้ยมันจะเกินไปมันจะให้เราเป็นปุ๋ยไอ้พวกนี้ มันให้เราเป็นปุ๋ยจริง มันจะให้เราเป็นปุ๋ยคุณผู้ชม
Hanzhong, I shall take it back.
เฮ้ยเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ยมันบุกท่านเล่าปี่บุกท่านเล่าปี่เพราะนั้นเราต้องไปขึ้นทางนู้นไปขึ้นทางนู้นไปขึ้นทางนู้นคุณผู้ชมไปขึ้นทางนู้นไปขึ้นทางนู้น ออกก่อนออกก่อนใครจะไปก็ไปข้ายังไม่ไป ก็ขอไปเล่าปี่ก่อน เพราะฉะนั้นข้าจะไปช่วยท่านเล่าปี่ยังไงล่ะ
They're even stronger than I thought.
หวานปิงหวางปิง เจ้าตรงรับชะตากรรมที่เจ้าไปบู๊เดี่ยวได้แล้ว อ๋อเพราะเจ้าติดแถบเราไปช่วยไม่ได้เขาเลยตาย คุณผู้ชมเข้าใจแล้วกี้แต่ไม่เป็นไร เรายังได้อยู่เรายังได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าเกือบไม่ได้
They're even stronger than I thought.
อุ้ย หยาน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 ก็อ้อเหมือนกัน อ้อเกิดถึงไม่ก้อนสไลด์สนุมาได้ตอดเนี่ยโดนกันหมดเขาเรียกว่าโดนกันหมด
Got us backed into a corner.
โดนกันหมดโดนกันหมด เฮ้ยเฮ้ย พลังนี้ไม่สามารถทำลายไผ่ได้งั้นเลย แต่ข้าสามารถทำลายคนได้เป็นกองพันเลยนะ มันคนละเรื่องกันต่อไปผมจะเล่นโหมด easy นะครับคุณผู้ชมไม่ก็ normal น่าจะ easy แหละจะได้ง่ายๆหน่อย อาจจะช้าไปหน่อยละ ถ้าเล่น hard ในโหมดไม่ได้ฟาร์มเลยผมขี้เกียจเวลาเสียเวลาไปฟาร์ม อาจจะแบบอันนี้เอาเนื้อเรื่องแล้วกันนะ อย่าไปเล่นเกมอื่นยังไงล่ะคุณผู้ชมแต่แบบตัวไหนถ้าเราเล่นโหมดแบบ
There is no greater weapon than a prepared mind.
ว่า hard ได้เราจะเล่นนะเพื่อความ มันที่ยิ่งใหญ่ เฮ้ยเมื่อกี้เราเก็บไอ้นี่มายังอ๋อการ์ดโอเคเก็บมาแล้ว EXP จะปล่อยให้หลุดมือไปไม่ได้นะ มันเป็นสิ่งของสำคัญนะคุณผู้ชม สำคัญเยอะสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าการอัพเวลของเราขึ้นอยู่กับมันยังไงล่ะ ถ้าเราปีท่านไม่ต้องรีบมา เพราะข้าจะรีบไปจัดการกับไอ้พวกกระโปกนี่เอง มันจะทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยอันนี้มันขึ้นไม่ได้อ๋อขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ก็คือขึ้นไม่ได้ ไอ้พวกนี้มันมีแผนมันมีแผนที่แบบ ทำลายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ยึด จะมายงมายึดอะไร มายงมายึดเหรอนี่เดินออกมาเจอข้าซะหน่อย เจอข้าสักหน่อยดูเพื่อน มาดิวะ ก็มาดิครับนี่เฉาห้อง นี่มันเฉาห้อง ไม่ยอมซื้อเป็นของตัวเองเฉาไปก่อนเฉาอันนั้นมันเช่าไหมเพื่อนอะไรวะเนี่ย เช่า มาจากต่างจังหวัดใหม่ๆก็เช่าไปก่อน อย่าเพิ่งไปรีบซื้อมันจะเปลืองตังค์ let's go low get low get let's go อะไรวะมันไปไหนกันเนี่ยมันเดินติด warp หายติด warp เหรอ ติด warp เพื่อนติด warp เพื่อน ติด warp เหรอนี่ขอหวดเลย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  หวดเลยหวดเลยตายหวดเลยแบบตาย
There is no greater weapon than a prepared mind.
เดี๋ยวเข้าไปยึดก่อนเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมา เข้าไป ยึด
We must hold the line.
เอ้ยท่านอยู่หญิง ท่านอยู่หญิงยิงเรือนั่นมันผู้หญิง เข้าทางไหนเนี่ยอ๋อมีประตูให้เข้า ให้ข้าเข้าไปเถอะเพื่อน ไม่หลอดไม่หลอดหลอดกระดูกกาแฟของข้าหลอดเอ้ยไม่โดนใครเลยเป็นไปได้เป็นไปได้เยี่ยงไรเป็นไปได้เยี่ยงไรเป็นไปได้เยี่ยงไร ข้าอัพ skill เทพมาอย่างดี skill เทพมาอย่างดี skill เทพมาอย่างดี
Here I go.
เออหูอย่างเยอะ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 เยอะจริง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  เยอะจริงเยอะ เยอะจริงเยอะเยอะจริงเยอะ เฮ้ยมันจะยิงเราต่อมันจะยิงแล้วมันจะยิงเราอีก เฮ้ยถ้าเราปีมาใหม่อ่ะ ท่านเดินตามเราเหรอ ท่าน เดินตามเรามันเป็นไปไม่ได้นะ
Bases are merely pawns in my larger strategy.
ท่านเดินตามเหรอ ท่านเดินตามอะไรข้าเคลียร์ให้แล้วอ่อนออกไป
You're doing great. I will try to
เฮ้ย มันจะไปยึดเมืองเราไม่เห็นนั่นน่ะท่าน ลืม
We are in a most difficult spot.
เมือง เฮ้ยท่านลืมมันมุดไปด้านใต้มันมุดไปด้านใต้ไอ้พวกนี้ เรามีการ์ด2ใบเพราะฉะนั้นโอเคน่าจะใช้เลย ใช้เลยเผยไต ใช้เลยเสยเร็ว ใช้เลยเสยให้หนักให้หนัก
Come too far.
มาคำดูฟ้า
Cannot lose to an idiot.
คำดูฟ้าอยู่แล้วคำดูฟ้าคำดูฟ้าอยู่แล้ว เฮ้ยคนที่เหลือมันลงไปไหนมันลงไปไหน อยู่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 ชูอยู่ชูอยู่ มากันให้หมดมากันให้หมดเดี๋ยวข้าจะลงไปแล้วก็เปิด ulti เปิด ulti โป้งโป้งโป้งเขาให้โอ้โหลุยลุยเขาเรียกว่าลุยลุยลุยแบบยับยับลุยลุยกระจุยกระจุยกระจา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 ย กระจุยกระจายกระจุยกระจายกระจุยกระจาย
Clever enough to overcome
เฮ้ยมันตายไม่หมดคุณผู้ชมมันตายไม่หมด มันออกมาแค่ เพราะฉะนั้นเราก็เหมาให้หมดเหมาให้หมด การ์ด2ใบใช้ให้หมดการ์ด2ใบใช้ให้หมดโอ้โหคุ้มโอ้โหคุณผู้ชม นี่มันที่ฟาร์ม ของ
There is no greater weapon than a prepared mind.
ฟาร์มจะเอา มันที่ฟาร์มชัดๆมันที่ฟาร์ม ที่ฟาร์มชัดๆที่ฟาร์มชัดๆที่ฟาร์มชัดๆขออีกดิมันยึดเมืองเราอย่างรวดเร็วรวดเร็วว่องไว อ้าวการ์ดมาอีกการ์ดมาอีกการ์ดมาเข้ามาเก่งเข้ามา เข้ามาก็ต้องใช้เลยใช้เลย ข้าต้องใช้เลยข้าต้องใช้เลย ข้าต้องใช้เลยจะได้200แบบรัวๆ200แบบรัวๆรัวๆโอ้โหรัวจริง
There is no greater weapon than a prepared mind.
รัวจริง รัวจริง หมุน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 ยกขึ้น สั่นแรมโอ้โหได้ special card โอ้โหเป็นไง โอ้โหได้แบบคุ้มค่าทุกนาทีจริงๆครับการ์ด
Bases are merely pawns in my larger strategy.
การมีการ์ด มันดีมากเลยนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราต้องดักเขาทางออก อ้าวเฮ้ยมันไปออกฝั่งนี้มันไปออกฝั่งนี้ออกฝั่งนี้มันไปออกฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นไม่ได้จะปล่อยให้รอดไปสักคนไม่ได้เพราะเขาติดสถานะการมีของ ให้เรา มีของให้เรามีของให้เราจริง โอ้โห 10% 10% 10% เพราะฉะนั้นถ้าเปิดไฟแล้วอย่าปล่อยให้รอดนะครับ จำไว้นะคุณผู้ชม
We may not be able to make it through this.
โอ้โหเรามันเท่จริง มาค่า มาค่า ถ้าเราปีไปถึงใดแล้วนั่นน่ะ ถ้าเราปีไปถึงที่ใด อย่าพึ่งนะ ท่านอย่าพึ่งรีบเป็นอะไรข้ากำลังไป I'm on my way on my way เด้อ นี่ตรงนี้มาเป็นจุดเปิด ulti อีกหนึ่งที จุด เปิด ulti
You would face me?
ก็อยู่แล้วดิอยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้วเจออยู่แล้วเจออยู่แล้วผมอะมาเจออยู่แล้ว ผมเจออยู่แล้วผมเจออยู่แล้วผมเจออยู่แล้วผมอะ
Prepared mind.
ไปไหนกันวะ มันติด warp อะไอ้พวกเนี้ยแม่งติดเดินหนีแม่งบ้าแล้วโอ้โห แม่งไม่ได้200เลยโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยอะไร
No greater weapon than a prepared mind.
ulti เราจบช้ากว่าโธ่เองโดนเลยโธ่ ไม่รอดครับ
Must not be. There is no greater weapon than a prepared mind.
นี่เขาเรียก ว่าไม่รอดเขาเรียกว่าไม่รอดไม่รอด ท่านจูล่งท่านจะไปฟันมันลอยทำไมเราข้าจัดการเอง
There is no greater weapon than a prepared mind.
ลำอะไร อ่ะโอ้ลำอยู่คนเดียวบ้าเปล่า บ้าแล้ว ติ๊งตองไปแล้วเนี่ย ติ๊งตองไปแล้ว บ้าเรียกบ้าอยู่ดีก็ลำคนเดียวไม่รู้ เราจะกันเฮ้ยตรงนี้เราต้องเคลียร์เพื่อจะเอาการ์ด capture ซากุระอีกหนึ่งสักอันหนึ่งสักอันคืออะไรวะ หนึ่งสักอันยังไงล่ะเพื่อนเฮ้ย เฮ้ยตรงนั้นอ้าวการ์ด กัปตันออกมาเร็วการ์ดกัปตันออกมาเร็วมาก เร็วมากเหรอเร็วเร็วเร็วจริงเร็วจริงเร็ว จริงใช้ไปเลย
Here I go.
Here I come here I come
Bases are merely pawns in my larger strategy.
อุ้ยไม่ได้การ์ดสวยแล้วคุณผู้ชม ไม่มีไปใช้ดอกสุดท้ายไม่เป็นไร เรายัง เท่อยู่
There is only one path to victory.
เรายังเทพอยู่
Only way is forward. Let's go!
ตรงนี้มีอะไรโอ้โหเต็มเปี่ยม เต็มเปี่ยมอันติ
Think to outsmart me?
เอ้ยเข้าบ้านไม่ทันอ้าวปิดประตูไม่ทัน ประตูไม่ทันบอกแล้วว่ายุงเข้า เฮ้ยมันมีคนที่ออกไปเจอเรานี่หว่าเมื่อกี้
You will only
เฮ้ย
dead instead.
มีคนออกไปเจอเรา ใครอะใครทันอยู่ทันอยู่ ทันอะไรอะ เพื่อเราจะไปไอ้นี่เขาเอาอะไรอะ ไปส่อมแซมเขาทำไมให้เขาลอยเพื่ออะไร เอาเพื่อน ไปเปิดประตูไป มายุ่งกับของของ เรา
There is no greater weapon than a prepared mind.
ไปเปิดประตูใครได้ลงไปข้างล่าง ข้าหาการ์ดแป๊บนึงข้าหาการ์ดแป๊บนึง เอาเปิดประตูเอา อะไรของมันเนี่ย หลอนๆนะครับประตูเนี้ย หลอนๆนะครับ อันนี้ยืนทำอะไรเนี่ย การ์ดโอ้โหไม่ใช่การ์ด ใช้ ulti เปิดประตูปะล่ะ
Here I go.
ulti เปิดประตู ulti เปิดประตูโคตรเท่อย่างเท่อย่างเท่อย่างเท่เท่เลยครับ อย่างเท่เนี่ยหมุนหมุนหมุนว้าวขึ้นฟ้า ซาแลมก็ให้โอ้โหอย่างเท่ ยังจะเท่ ข้ายังไม่บู๊หรอกนะ ข้าจะออกไปเคลียร์ข้างนอกก่อน ไอ้พวกกระโปกอะไอ้พวกกระโปกอยู่นี้ข้าออกมาเจอก่อน ยังตรงคน นี้เอาไว้ก่อน
You believe your wits are a match for mine?
วิชละแมชละไม้ยัง เอ็งก็ห้าวไปก่อนเดี๋ยวข้ามา เดี๋ยวมายังไงล่ะข้าขอไปหา EXP ก่อนนะเอ้าได้การ์ดมาอีกหนึ่งใบอ้าวประตูปิดไม่ทันปิดไม่ทันเป็นของข้า ว้าโอ้ยมันมีคนอยู่แล้วนี่ว่ะ เอาเก่าอีกแล้ว ซึมซึม ซึมซึมนี่ซึมซึม ใช้ แซมให้ โดนโดนโดนดิโดนดิโดนดิจะตายแล้วหนึ่ง ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งได้200ได้ไหมได้ไหมได้ โอ้โหบอกแล้วอย่ามาซ่า อย่ามาซ่ากับท่านขงเบงยังไงล่ะ
Follows
โอ้โห
larger.
ถ้ามันสุ่มเชม จริง
There is no greater weapon than a prepared mind.
ถ้ามันสุ่มเชมสุ่มชิมสุ่มชิมถ้ามันสุ่มชิม
Oh, I realize
อย่ามาซ่าอย่ามา ซ่า
I'm sorry for burdening you.
ไม่ต้องมา sorry ท่านอ่ะ
I will try to live up to your example.
มันไม่มีการ์ดเหรอ การ์ดกัปตัน การ์ดกัปตันไม่มีเหรอ
Harder than this.
เฮ้ยไม่มีจริง เฮ้ยท่านชังเหลียวนี่เขายังเคลียร์ไม่เสร็จเลยตรงนั้นอะ เฮ้ยทำเป็นชนนะโดนี่ของข้ามีสายฟ้าของข้ามีสายฟ้าของท่านไม่มีแบบ มีแบบข้าหรอก ของท่านมันอ่อน ขอการ์ด ขอการ์ดหน่อย ข้าชอบการ์ดมากเพราะข้านั้นอยากได้การ์ดยังไงล่ะ การ์ดมันเป็นผลที่ดีมากเลยคุณผู้ชม มันโคตรเท่เลยอะแบบว่า ใช้ได้แบบสองแซม สองแซมจริงช้างแหลงช้างแหลง ช้างแหลงเหรอ นี่ช้างแหลงโดนไหมไอเนี่ยพวกจีจีเนี่ยของคนไม่มีของเนี่ยเขา อ้าวจังวะนี่กันนะเหรอกันนะเหรอตีเลยตีหน้าบ้านตีหน้าบ้านตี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 
There is no greater weapon than a prepared mind.
ตีเข้าไป ตีแบบไม่หยุดยั้งตีแบบไม่หยุดโอ้50 บาทไม่ค่อยเท่เลยนะ
To arms! Our everlasting ambition shall pierce the enemy defenses!
บุก ยังมีคนตรงนี้
Situation is dire.
อีกหนึ่งคน อย่าบอกนะเก็บไปแล้วอะ เฮ้ย ทำไมมันเก่ง
Thank you for waiting.
ทำไมมันเก่งเก่งจังเก่งจังเฉาซีเฉาซี เฉาซีเฉาซีก็เฉาเฉา เฉาซีก็เฉาเฉาอย่างนั้นเลย คุณลุงอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งเดี๋ยวข้าไปหาการ์ด capture ก่อน เราไปลากมอนตัวนั้นมาด้วยไหมมอนเขาไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยเหรอซิมายิงบ้าปะเนี่ย ท่านโจโฉมึงโดนโจมตีอยู่เนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย หรือซิมายีก็เป็น เฮ้ยมันคือคนหนึ่งในคนทรยศนี่หว่า เป็นคนทรยศไอ้เนี่ย มันเก่งมันเก่งสยามยีอ่ะ สยามยีมันเก่งแต่ว่ามันก็ทรยศ เก่งแต่ทรยศอ้วอะไร โดนพวกเองโดน จัดหนักจัดเต็มจัดหนักจัดเต็ม ขอแค่600ขอแค่600เพื่อการ์ดที่ข้าหวังไว้ การ์ดที่ข้าหวังไว้การ์ดของข้า การ์ดของข้า ตีแบบเหมาสุ่มเหมาสุ่มเหมารัว เหมารัวเหมารัว เหมาสุ่มเหมารัว เหมาสุ่มเหมารัว ขอสักสองใบสองใบไปเปิดใส่ท่านโจโฉ ให้ท่านโจโฉได้แบบส่อมแซม ส่อมแซมอุยอุย ส่อมแซมอุยอุยส่อมแซมอุยอุย เฮ้ยพวกกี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 นอนไปก่อนดิ พวกกีกีดูยีเลิฟมีสมลุยก็ลุยกับปุยปุย สมลุยกุยสมลุยก็มุนตะมุยตะกุยตะซุยตุย มันรอดไปได้จังวะ
Here I go.
ซูมาอี้ โอ้โหมันกันได้อีกแล้วกันได้อุตส่าห์เปิดอันติเปิดอันติเปิดอันติอ้าวได้แล้วการ์ดหนึ่งใบ ขออีกหนึ่งใบเพื่อเป็นของขวัญแด่คนทั้งมวล การ์ดกัปตันอ้าวโจโฉมาโจโฉมา ลูกน้องท่านล่ะลูกน้องท่านอ้าวเปิดเลย เปิดเลยเปิดเลยอย่างนี้เปิดเลยเปิดเลย
No
เปิดเลยเปิดเลยของดี ท่าน ซิมายีไปไหนอะ
I am a pawn in my larger strategy.
ซิมายีไปไหนซิมายีไปไหน ซิมายีไปใสซิมายีอะ ซิมายีอยู่ไหนอะ
True to your reputation, such a display will boost the morale of our
ไหนซิมายี ซิมายีอยู่ไหนอะ
The situation is dire.
เดี๋ยวเช็คก่อน ซิมายีเหมือนจะหาย ไปนะคุณผู้ชม เอ้า ตายเลยเหรอเมื่อกี้ ถามจริงหรือเขาหนีอ่ะ หรือผมฆ่า เฮ้ยผมอาจจะรุนแรงเกินไปหน่อยเมื่อกี้ อาจจะเปิดแล้วแบบบุยบุยเลย เพราะเขาโดนเรามาก่อนแล้วหน่อยหนึ่ง ท่านโจท่านโจ ท่านโจจิเอ้ยนั่นมันคนละโจกัน อะไรอ่ะเขาจะลำอ้าวโดนท่านจูล่งขัดจังหวะขัดจังหวะกระจุยเลยเมื่อกี้ ขัดจังหวะบุยบุยเลย อู้อ้าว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  อยากจะซ่าอยากจะซ่าปะล่ะ อยากจะซ่าปะล่ะ เอ้ยโอ้โหโดนเด็กฟันโดนเด็กกระปุ๋ยฟัน โดนไอ้โดนของข้าบ้างท่านอยากเล่นท่าข้าอยากจะเล่นท่าข้างั้นเลย อยากเล่นท่าอยากเล่นท่างั้นเลย อันนี้มันดูดอะไร ก็ยังไม่รู้ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยมันดูดอะไร โดนท่าไปอีกหนึ่งทีโอ้โยกไปโยกขวา ลงมาส่อมแซมอยู่ดี ตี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 อ้าวเปิดอันตีเหมือนกันเหรอเปิดเหมือนกันเหรอ เปิดเหมือนกันก็เปิดลอยขึ้นไปส่อมแซมลงโอ้โหตายแบบศพสวย เฮ้ยหมาหนีหมาหนี
There is no greater weapon than a prepared mind.
หมาหนีหมาอย่าหนี เอ้ยขอยึดโอ้โหนี่หมาดำ หมาดำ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  หมาดำอย่างเท่ นี่มันม้าโจโฉ
It appears the final battle is before us.
ม้าดำ อย่างเท่โอ้โห625ของดี โอ้โหเหมาะกับชุดของเราเลยที
The outcome turned out as I had planned.
เดียว ม่ วงดำเอ้ยคุณผู้ชม โอ้จบกันไปแล้วสำหรับท่านขงเบ้ง EP 5นะคุณผู้ชมโอ้โห ขอบคุณที่มารับชมรับฟังด้วยนะครับคุณผู้ชม อย่าลืมไปกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจเข้ามาเยอะๆนะครับผมเจอกันใหม่ EP ถัดไปครับ EP สุดท้ายละ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนี่ครับผมเดี๋ยวจะไปทำ God of War ใครที่ติดตาม God of War อยู่ รอดูได้เลยนี่ครับผมไปก่อนแล้วครับผม บุยบุย แจกัน